ออกจากเรือนจำรอบล่าสุดผมได้รับการติดต่อจากหนุ่มสาวหลายกลุ่มอยากมาพบ พูดคุยและแลกเปลี่ยนความเห็นในเรื่องของการเมืองหนึ่งในนั้นคือเด็กสาวที่ชื่อบุ้งบอกว่าจะขอพาส่วนหนึ่งของกลุ่มนักเรียนเลวมาหา นัดการเรียบร้อยแต่ก่อนถึงวันผมติดภารกิจต้องเลื่อนนัดสุดท้ายไม่ได้เจอกันมารู้ข่าวอีกทีไม่กี่วันก่อนที่พี่สาวเธอจะส่งข้อความมาบอกว่าน้องอยู่ในเรือนจำกับเด็กสาวอีกคนหนึ่งที่ชื่อใบปอ ทนายยื่นประกันไปแล้วหลายรอบ ล่าสุดอัยการสั่งฟ้องศาลยังไม่ให้ประกันตัวทั้งสองคนตัดสินใจจะอดอาหารหยุดยาว3วันนี้ยังไม่ทราบข่าวเพิ่มเติมบุ้งเป็นเด็กนักเรียนดีเกรดชั้นมัธยม 4.00 เป็นนักเรียนดีเด่นกรรมการนักเรียนจากการเลือกตั้งทำกิจกรรมหลากหลายตั้งแต่วัยเด็กเอ็นทรานติดนิติศาสตร์จุฬาแต่เลือกเรียนคณะการเงินม.เกษตรคะแนนเอ็นทรานภาษาอังกฤษเกือบเต็มได้สิทธิ์ไม่ต้องสอบภาษาอังกฤษตอนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเรียนจบรับจ็อบเป็นติวเตอร์สอนลูกศิษย์เข้าโรงเรียนดังๆไปแล้วหลายรายใบปอนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นนักกิจกรรมสนใจงานด้านพัฒนาสังคมเริ่มต้นเคลื่อนไหวต่อสู้เรื่องความเท่าเทียมทางเพศก่อนเข้าร่วมกับเพื่อนๆเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งสองคนเขียนจดหมายจากเรือนจำถึงพี่น้องเสื้อแดงบอกสภาพความเป็นอยู่และความช่วยเหลือดูแลจากผู้ต้องขังหัวใจสีแดงทำให้หัวใจบอบช้ำกลับคืนพลังยืนหยัดต่อสู้จนถึงวันนี้ผมเล่าเรื่องราวของบุ้งกับใบปอเพื่อสื่อสารว่าเด็กสองคนนี้คือเยาวชนคุณภาพเก่งเรียนเก่งกิจกรรมเป็นอนาคตที่งดงามของสังคมไทยเหมือนกับอีกนับล้านคนที่กำลังผลิตดอกออกผลในเส้นทางชีวิตของตนเองก้าวย่างอาจเปราะบางสวนทางกับขนบคิดจารีตเดิมต้องหาคดีความแต่เมื่อศาลยังไม่ตัดสินถึงที่สุดควรหรือที่จะต้องอยู่ในกรงขังคนเคยคุกอย่างผมยังผ่านแต่ละวันอย่างยากเย็นภาษาอะไรกับเด็กสาวๆตัวเล็กๆนกปีกอ่อนเหล่านี้นับเวลาร่วมเดือนแล้วที่ทั้งคู่ถูกจองจำน่าจะเกินพอต่อการเคี่ยวกรำให้นกน้อยได้เสรีโบกบินเรียนรู้ชีวิตเพื่อที่จะเป็นเรี่ยวแรงขับเคลื่อนสังคมในภายภาคหน้าเท่าที่ตามข่าวทุกคนได้รับการประกันตัวภายใต้เงื่อนไขใหม่ๆที่เข้มงวดของศาลไม่มีใครฝ่าฝืนไม่มีกรณีให้ต้องกลับเข้าเรือนจำกำไร EM อยู่บ้าน 24 ชั่วโมงมีผู้กำกับดูแลน่าเชื่อถือ เหล่านี้อาจเป็นแนวทางพิจารณาเพื่อคืนเสรีภาพให้ลูกหลานหรือไม่ ผมก็ห่วงใยการเคลื่อนไหวของน้องๆ เหมือนที่หลายคนห่วง แต่ขังเด็กไว้พักหนึ่งแล้ว อยากให้พวกเขาได้สัมผัสความเมตตา เหมือนที่หลายๆ คนได้ออกจากคุกมาก่อนหน้านี้ กฎหมายต้องบังคับใช้ด้วยหลักนิติธรรม โดยมีเมตตาธรรมเป็นร่มใหญ่สังคมจึงจะร่มเย็น ปล่อยเด็กออกจากคุกเถอะครับณัฐวุฒิใสเกื้อ